เจ้าของบ้านนั่งดูทีวีได้ยินเสียงดังเหมือนไฟฟ้าช็อตบ้านเก็บเครื่องมือการเกษตรไม่กี่นาทีไฟลุกลามเผาวอดสองหลังเจ้าของบ้านเศร้าเครื่องมือการเกษตรโดนเพลิงเผาสูญไปกับบ้านคาดเหตุไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองหนองคายได้นำกำลังเข้าช่วยกันฉีดน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกไหม้บ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนไม่มีเลขที่ในชุมชนดอนเขียวใหญ่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นางตุ่นวงสุวรรณอายุ ห้าสิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ สามเจ็ดห้า หมู่สอง ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่โดนไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังและเป็นบ้านจุดที่เกิดเพลิงไหม้เล่าด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่าบ้านทั้งสองหลังอาศัยอยู่ทั้งหมดหกคนขณะเกิดเหตุตนกำลังนั่งดูทีวีอยู่ชั้นล่างจนกระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่มคืนวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา ทันใดนั้นลูกสาวได้ยินเสียงดัง บ้านหลังที่เก็บเครื่องมือการเกษตรไม่กี่นาทีไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วตนและลูกต้องช่วยกันนำตัวนายประสงค์วงสุวรรณอายุ ห้าสิบสี่ ปีซึ่งเป็นสามีตนที่ป่วยติดเตียงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ออกจากบ้าน และลูกๆรีบนำรถยนต์เก๋งหนึ่งคันรถจักรยานยนต์สามคันรถจักรยานพ่วงข้างหนึ่งคันและรถไถอีกหนึ่งคันออกจากบ้านมาได้แต่ว่าไฟได้ลุกไหม้รวดเร็วมากจากชั้นบนลงมาชั้นล่างทำให้บ้านของตนโดนไฟไหม้ทั้งหมดสองหลังโดยไม่สามารถนำเอาทรัพย์สินอะไรออกมาจากบ้านได้รวมทั้งเครื่องมือการเกษตรรถจักรยานยนต์อีกสองคันและรถจักรยานอีกหนึ่งคันสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่บริเวณชั้นบนของบ้านที่เก็บเครื่องมือการเกษตร ทั้งนี้ในคืนเกิดเหตุได้มีรถดับเพลิงจำนวนห้าคันมาช่วยการระดมฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงทั้งสองหลังที่อยู่ใกล้กันเสียหายหมดทั้งหลังเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไหม้เอาไว้ได้แต่ยังมีควันพวยพุ่งขึ้นมาจากบริเวณไฟไหม้เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีก
ห้าร้อยนะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ได้สับสนของเขาแล้วก็ของ
โมงครับ
ลูกว่าห้าทุ่มมาสั้นหนังอยู่ช่องวันจบพะนะ เออ
ห้าทุ่ม
จ้า แต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้นอน อันนั้นผู้เมียนหักเอาเสื้อไป ลูกห้องก็เลยแล่นออกมาเบิงก็เลยบอกให้ลูกเอารถเก๋งออกแล้วก็ลูก รถไถก็อยู่นี่รถไถใหญ่นะ
ครับ
เอารถเก๋งเอารถจักรเอารถคันเอารถจักรออกได้สามคันกับซาเล้ง แต่ว่าเครื่องมืออยู่ในนี่เบิด
เครื่องมือการเกษตรทั้งเสียหายเบิด
เออ วันนี้รถไถเนี่ยลูกบ่กล้ามาเอาแม่เลยแล่นมาขับออก ท่านได้เอาแต่รถไถใหญ่ออกได้อยู่
ครับกลับไปผู้ป่วยติดเตียง
จ้า